การวิเคราะห์ปริมาณโปรตีนหรือไนโตรเจนทั้งหมดโดยใช้เครื่อง High Temperature Combustion หลักการ เป็นการเผาตัวอย่างด้วยอุณหภูมิสูงอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ตัวอย่างเปลี่ยนสถานะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจน ไนโตรเจนออกไซด์ และไนโตรเจน จากนั้นให้ผ่านกระบวนการแยกก๊าซและสารอื่นออก และเปลี่ยนไนโตรเจนออกไซด์ให้เป็นก๊าซไนโตรเจน เครื่องจะวัดค่าก๊าซไนโตรเจนทั้งหมด จากค่าการนำความร้อน แล้วเปลี่ยนค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ไนโตรเจน อุปกรณ์มีดังนี้ บีกเกอร์ โกร่งบด เครื่องปั่น ฟอยล์สำหรับใส่ตัวอย่าง ช้อนตักตัวอย่าง ช่องสำหรับใส่ตัวอย่าง เครื่องมือมีดังนี้ เครื่องชั่งสำหรับงานวิเคราะห์ เครื่อง High Temperature Combustion สารเคมีมาตรฐาน อี ดี ที เอ วิธีวิเคราะห์ เริ่มจากการเตรียมตัวอย่าง บดตัวอย่างให้ละเอียดด้วยโกร่งหรือเครื่องปั่น ชั่งตัวอย่างใส่ตินฟอยล์ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า กรัม โดยใช้เครื่องชั่งสำหรับงานวิเคราะห์ทศนิยม สี่ ตำแหน่ง ห่อตัวอย่างให้แน่นเพื่อไล่อากาศ โดยระวังตัวอย่างหลุดออกจากตินฟอยล์ ตัวอย่างที่ห่อด้วยตินฟอยล์ นำตัวอย่างใส่ช่องใส่ตัวอย่างและจดน้ำหนักตัวอย่าง วิเคราะห์ตัวอย่าง ขั้นตอนการวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์ไนโตรเจนโดยเครื่อง High Temperature Combustion หนึ่ง เลือกโปรแกรม Analysis กรอกน้ำหนักของตัวอย่างและกด Start จากนั้นหยอดตัวอย่างลงในเครื่องและกด Start อีกครั้ง รอประมาณ สี่ นาที เครื่องจะแสดงค่าเปอร์เซ็นต์ไนโตรเจน การคำนวณ ปริมาณโปรตีนจะมีค่าเท่ากับปริมาณไนโตรเจนคูณด้วยค่าแฟกเตอร์